สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เอ อสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่ออ้วนในงวดนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาพ่ออ้วนเลขเข้าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกของเพิ่นเนาะมาตามคุณพ่อแค่คลิปเดียวเนาะคุณพ่อเนาะงวดที่ผ่านมามาตามแค่คลิปเดียวเลขเข้าเนาะค่ะ
เออ
คุณพ่อนี่ฝันว่า ได้ไปต่อคิวกราบ หลวงปู่แหวนเนาะ
เออ
ในความฝัน เลขที่คิวที่17นี่ก็คือหมายเลขที่17นี่คือบ่ออกค่ะท่านผู้ชมบ่ออก แต่ว่ามาออก พ่อสอเกิดของคุณพ่อเนาะ
เออ
เขาพ่อสอเกิดของเพิ่นตรงๆเลยเนาะค่ะเพิ่นเกิดพ่อสอ06เนาะค่ะ วงกลมไห้เนาะค่ะ ออกพ่อสอคุณพ่อเนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อฝันดีฝันได้ไปกราบหลวงปู่แหวนเนาะค่ะ ในความฝันคลิปแรกคลิปเดียวงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่น คุณพ่อฝันได้จักมือเหรอคะ
ฝันเมื่อคืนว่านคืนก่อนนี่แหม
ฝันเมื่อคืนก่อน
เออ
ลามาเมื่อคืนนี่ฝันบ่
ฝัน เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
อืมฝันคนละอย่าง
ฝันคนละอย่าง
อืม
คุณพ่อฝันคืนก่อน ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันคือยังไปพูดอะไปบ้านไปเมืองเก่า ไปบ้านเก่า
ค่ะ
ไปแล้วคือยังสิไปเล่นวัดเล่นน้ำบ้านเขาล่ะบอกแค่บ้านเขาก็เลยว่า ไปเล่นน้ำหลวงพ่อว่าซั่น
อืม
ก็ไป บัดนี้ หลวงพ่อเพิ่นละว่า เขาอยากได้ตัวดีก็ เบิ่งเอา เลขที่บ้านวัดนี่แหละว่าซั่น
โอ้
ก็พากันไปแล้วขึ้นไป มันเป็นสองชั้นเนาะ เป็นสองชั้น ก็เลี้ยวขึ้นไป เลี้ยวขึ้นไปก็เห็นนั่นแล้วเนาะป้ายก็เป็นป้ายตั้งสิติดอยู่หน้าบ้านเลย
โอ้ อยู่หน้าวัดหรือหน้าบ้าน
หน้าวัดนั่นล่ะนี่คือบ้าน
อืม ค่ะ
ติดเปิดเจออยู่รถโอ้ว่า คือยังสิ เป็นจังซี่ว่าคิดอยู่ บัดนี้ ลงมาแล้ว มาบัดนี้พี่คือยังอยู่ทงนะฮี่ รถจอดไปแล่น ขับรถโดยสารนี่บัด
ค่ะ
คือขับรถโดยสาร จอดรับคนอยู่ว่าเราไป
อืม
จอดรับคนอยู่ตีนบ้านในฮี่สิมาทางคือสิมาคือมาโคกสำราญนี่ล่ะ
ค่ะ
มาบัดนี้มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ทงหน้า อยู่ทงโกโพ
ค่ะ คุณพ่อได้นั่งรถบ่คะ
ขับรถ
คุณพ่อ
โดยสาร
คุณพ่อนี่ขับรถโดยสาร เห็นเลขทะเบียนบ่
บ่
บ่เห็นรถไผ
บัดนี้ คนโดยสารขึ้นเต็มเบิดแล้วว่าซั่น
อืม
ได้เวลาออกแล้วว่าซั่น ผู้คน ขึ้นรถเขาขึ้นรถทั้งท้ายนะ
คุณพ่อขับ เขาขึ้นทั้งท้าย
รถหกล้อพุ้นดิ
อืม
บัดนี้ ว่ารถคนคือยังบ่เต็มปานใดเนาะว่าขึ้นก็ได้อยู่นี่ยืนเอาว่าซั่น เบิดแล้วเบิดคนแล้วได้เวลาออกแล้วว่าซั่นเสียงคนเขาเว้ากันอยู่ท้ายว่าต่อไป
ค่ะ
ก็ออกมา มาฮอดกลางทงกุโพ ปรากฏว่ามีรูปพระองค์หนึ่งใหญ่ ตั้งอยู่หั่น
ค่ะ
บัดนี้มีคนอยู่ คนโดยสารอยู่ทั้งท้ายรถเอื้นถามกัน เลขออกแล้วบ่ท่านออกตัวใดเราว่าท่าน รู้จักแล้วบ่ว่าท่าน เขาก็ตอบกันเนาะ ออกแล้วว่าท่าน ออกแต่เลขล่างว่าท่าน ออกแต่เลขล่างนั่น เขาว่าเขาบอกกันว่าเราไป
ค่ะ
ออกแต่เลขล่าง74ว่าท่าน
อืม
ห่วยว่า เลขบนกูที่944คือยังไปซื้อเลขแล้ว944 20 บาท
ในความฝันนี่ไปซื้อเลขพร้อม ก็คือเห็นเลขอยู่ป้ายแล้วก็เลยไปซื้อไว้บ่คะ อ๋อ
บัดนี้ ห่วย สามตัวของกูนี่สิ ถือบ่ว่ามันคือบักซีคือมาแล้วว่า มัน มาแล้วนี่บนมันก็ต้องมาอีกแม่ว่าท่าน ก็ขับรถมาเรื่อยๆละมาสิมาส่งเขาในบ้านละ
ค่ะ
ก็บ่ทันรู้จักดอกว่าเลขออกบ่ออกอัน944
อืม
ก็ มาบัดนี้ ลง ซุ่มลงรถซุ่มมีผู้ชายซุ่มหนึ่ง สองสามคนสามสี่คนนี่ล่ะ อยู่ หันว่าเราไป
ค่ะ
บัดนี้ คือยังเงิน พ่อบอกเงี้ยงพ่อใดนี่ไม่ได้เสียเบิดแล้วล่ะซุ่มนี่
อืมเจ้าคนเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ไปเอาเรามาแจกกันที่เราว่าท่าน
ค่ะ
ถือเลขยักแบ่งกันเฮาว่าท่าน
อืม
ก็ไป เอามาเอาไม้ขีดแทกเอาคือข้าวตะกี้นะ แทกขวดเหล้าวัดว่า
อืม
เครื่องหนึ่งกักหนึ่งเอียง
ก็คือคุณพ่อกินเหล้ากับผีว่าง่ายซะ
ว่าที่กินเราเขาละเขา ก็ยกมา ยกมา <coughs> บัดนี้ผู้อีขายของนั่น ขายของแทนนั่นเพิ่นนั่นเพิ่นไปตลาดอยู่บ่อนมา
ค่ะ
ยกขึ้นมา เรามีแต่ฝุ่นเลยว่าซั่น ถ้าเอาไม้ว่าซั่น อันนี้มีแต่ฝุ่นว่าซั่นเป็นเหล้าเก่าๆหรอกเป็นมีแต่ฝุ่นอยู่ใน
อืมมีแต่ตะกอน
เออ
โอ้
บัดนี้
เหล่าผีเนาะ
เออ ทั้ง พ่อ เมี่ยงพ่อเสียงว่า ห่วยคอยลิ้นเอาว่าซั่น บ่ต้องจ่ายเงินดอกอันนี้ว่าซั่น
อืม
คอยลิ้นเอาว่าซั่น เพิ่นก็คอยลิ้น ได้ผู้ละกะเป๊กนี่ล่ะ
ได้เป๊กบ่ในความฝัน
ห่วยเป๊กคั่นแหล้ว
คุณพ่อก็ได้เป๊กพร้อม
เออ
ว้ายได้โชคแล้วเด้นี่
บัดนี้ เดี๋ยวมาใหม่ยังเอาเนาะเป็นขวดรถเฮาว่าซั่น
อืม
ซื้อไว้เลข944 20 บาทนะ
อืม
หมอนึงก็ว่าซื้อคือกัน มาเฮาจังซื้อเป็นขวดรถว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้คือยัง ไปยังไหนมายังไหนดีล่ะ ก็เลย จ้างไปจังซั่น
ก็เลยหูเมื่อเลย
เออ
ในความฝันนี่ขออนุญาตถามเนาะค่ะในความฝันของคุณพ่อนี่คุณพ่อว่า คุณพ่อซื้อเลข944ไว้20 บาทคุณพ่อว่าบ่คะ
เออ
หรือว่ามีคนอื่นว่า
พอดีแล้วว่า
พ่อเว้าว่าพ่อซื้อไว้20
เออ
บาท
เออซื้อนำกันกับเขาหั่นล่ะ
อืม แล้วในความฝันที่คุณพ่อว่าคุณพ่อไปเห็นป้ายแขนตรงโตนอยู่ที่หลวงพ่อเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งป้ายนี่
เออ
คุณพ่อเห็นเลขตัวใด
944
944
เออ
เห็นโตสีใด
สีเป็นสีเหลืองเหลืองสี เหลือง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 แดงเหลืองเหลืองสีออกเข้มเข้มมันนะ
แต่ว่าก็บ่แดง
เออ
แต่ว่าหันออกเหลืองๆเหลืองเข้มแม่นบ่คะ
เออ เออเหลืองเข้ม
เห็น3โตเลย
เออ
944 ณตอนนี้ยังติดอยู่ในใจติดอยู่ในหัวบ่
เออ ห่วยยัง ติดตาอยู่หั่นล่ะ
โอ้ยังติดอยู่เพิ่นว่าค่ะ
เออ
เห็นแบบชัดเจนเนาะค่ะแต่ว่า
เออ
เลขที่เขาบอกนี่ว่าเลขล่างนี่เขาบอกว่า
74
74เนาะค่ะ
เออ
อันนี้ก็คือผีเขาคุยกันแม่นบ่คะ
เออ
ผีเขาคุยกันว่ามันออกแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
มันออกแล้วแต่ว่าออกเลขล่าง
เออ
74
เออ
เพราะฉะนั้นเลขบนก็คือ944แม่นบ่คะ
เออ
ที่คุณพ่อสิให้เนาะ
ก็เท่านั้นแหล้วก็
เลขล่างก็คือ
คือเขาบอกกันแหละ
74เนาะ
เออ
ค่ะมีสิตีเพิ่มอีกบ่หรือว่าบ่มี
บ่มีตัวที่ตีเพิ่มแล้ว
เอาตัวที่เขาให้เนาะ
เออ
เอาตัวที่เขาให้มาเลยเนาะค่ะ
อืม
944กับ74เนาะค่ะบน 944ล่าง74เนาะค่ะ
เออ เออ
แนวทางของคุณพ่อในคลิปนี้เนาะค่ะในความฝันนี้เนาะค่ะ ขอถามคุณพ่ออีกเนาะบัดนี้คุณพ่อว่ามาฝันเมื่อคืนนี้ว่าซั่น
เออ
ก่อนที่คุณพ่อสิฝันนี่ คุณพ่อได้เสี่ยงเลขบ่
ก็คิดว่าแล้วก็เสี่ยงมึงว่า คันเลขสิมาตัวนี้ก็ให้ฝันเด้อว่า เห็นอีกเด้อว่าให้ได้นั่นได้ดีเด้อว่าซั่น
คุณพ่อได้เขียนเสี่ยงใต้หมอนบ่หรือว่าอธิษฐานเอา
อธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาแม่นบ่คะอธิษฐานว่าถ้าเลขสิมา944กับ74นี่ให้คุณพ่อฝันอีกมื้อแลง
เออ
อ๋ออธิษฐานแบบนี้เนาะค่ะ
เออ
แล้วคุณพ่อมาฝันนี่ฝันแนวใดบัดนี้
ฝันว่าคือยังได้ ไปเอาเนื้อหมูเนื้องัวมาสิมาขาย ฟันดูกฟันหยังกองกันใส่ถุงใส่หยังไว้แล้ว
อืม
เอาเนื้องัวไปขึ้นรถอยู่ ที่กำลังสิมาเอาถุงดูก ก็คือยัง เมียเก่าพุ่นล่ะ
ค่ะ
คือยัง พี่น้องเขาล่ะ
อืม
เด้เห็นหิวมาไว้นี่ว่าซั่น ก็ไปนำเอาขึ้นมา ได้ทั้งขวดเลือดขวดยังได้เวิดว่ะเอาขึ้นมา
อืมเขามาเอาไปแต่ว่าคุณพ่อไปนำเอามา
เออ เขามาเอาไปไว้ให้ว่าซั่น
อืม
ก็ไปเขาหิวมาไว้ให้ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลย เดี๋ยวเอาขึ้นมาขายแหละ
อืมเอามาขายอยู่หนูคุณพ่อ
เออเอามาหาสิมาขายตลาดตะลี่คือ นั่นน่ะ
ค่ะ
บัดบ่ทันได้ไปขายดอกมันก็เลย หูเมื่อก่อนมันขึ้นก็ได้
อืม แต่ว่าหันได้แม่นบ่คะ
เออได้ขึ้นมาขวดเลือดขวดหยังได้มาเบิด
หันได้ อืมพวกเนื้อ
เออ
เนื้อนี่เป็นเนื้อหมูเนื้องัวบ่คะ
เออ
ทั้งเนื้อ
แต่ขวดเลือดนั่นกูคือบ่ได้ให้ขวดเลือดไว้ว่าซั่นมันคือมีขวดเลือดให้ไว้ว่า
โอ้
ห้อยให้ขวดเลือดอันเครื่องก็มีอันเต็มก็มี
อืม
เพื่อคนเอาหน่อยเอาหลายจังซี่นะ
ค่ะ
อ้าวว่ะ
บัดนี้เนื้อนี่ก็มีเนื้อหมูเนื้องัวบ่คะ
เออเนื้อหมูเนื้องัว
อืมมีทั้งสองมีทั้งหมูทั้งงัว
เออ
มีทั้งเลือด
เออ
โอ้ เตรียมก็คือมันเป็นของคุณพ่อแม่นบ่ในความฝันคุณพ่อเตรียมสิเอาไปขาย
เออเออ เออ
โอ้แต่ว่าหุนหัวก่อน
เออ
ถือว่าฝันดีค่ะท่านผู้ชมบ่แน่เนาะค่ะเลขของคุณพ่อที่ผีเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เข้าแล้วก็ได้เนาะค่ะบ่สามตัวก็สองตัว ส่วนมากพ่ออ้วนนี่
เออ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม จากที่ตามมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
เลขเข้าดูเนาะค่ะถ้าเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีไห้ผีหน้ามาบอกนี่ก็คือเข้าค่ะท่านผู้ชมบ่เข้าสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะ อย่าลืมติดตามพ่ออ้วนไว้เนาะค่ะเดี๋ยวบ่ผิดหวังเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกเนาะค่ะ ฝันที่สองนี่คุณพ่อสิตีเลขให้บ่
บ่
บ่ตี
จักสิตีตัวใด
เอาตัวที่คุณพ่ออธิษฐานนี่ล่ะเนาะ
เออ
ตัวที่เพิ่นให้มาก็คือ944
944กับ 74คือว่าบ่พลาดตัวบ่ตัวหนึงกับตัวหนึงอ่ะ
กับ 74 ระหว่าง3ตัวกับ2ตัวนี่เนาะมั่นใจแม่นบ่คุณพ่อ
คิดอยู่
คิดอยู่คุณพ่อว่าค่ะอ่ะคุณพ่อมั่นใจในคลิปนี้เพิ่นว่าฝันคือเพิ่นว่าค่ะมั่นใจเพราะว่าเห็นเต็มตาเพิ่นว่าแล้วก็เขาบอกเต็มสองหูเนาะค่ะได้ยินชัดเจนก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนปลดหนี้ปลดสินได้ในงวดวันที่16พฤษภาคม2568นี่ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ค่ะขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2568คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่ออ้วนในงวดนี้เนาะค่ะ พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันสองเทื่อเพิ่นว่าเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันว่า จักไปไสคือจังกลับบ้านเก่าเพิ่นว่าในความฝัน แต่ว่าหันเข้าไปในวัดเพิ่นว่าค่ะไปพ้อพระเพิ่นว่า พระก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้เลข ให้ไปเบิงเอาเด้อว่าซั่นอยู่ป้ายวัด บอกพ่ออ้วนแนวนั้นเนาะค่ะว่าถ้าอยากได้เลขอยากถือเลขอยากซื้อเลขนี่ให้ไปเบิงเอาว่าซั่นอยู่ป้ายวัด บ่วยแต่เว้าจังซั่นเนาะค่ะพ่ออ้วนก็ไปแล้วว่าซั่น ไปเบิงอยู่ป้ายวัดเนาะค่ะไปเบิงก็เห็นแขนอ่อนต้นอยู่เพิ่นว่าค่ะเลข3ตัว944เพิ่นว่าเห็นชัดเจนเลยเป็นโตสีเหลืองเข้มเพิ่นว่าค่ะ เลข3ตัวนี้บ่เลขบุญเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะเพราะว่าเห็นแขนไว้เทิงๆเพิ่นว่าหลังจากนั้น พอเห็นเลขได้เลขแล้วก็ไปต่ออีกเพิ่นว่าในความฝันคือจัง ไปขับรถ6ล้อนี่ล่ะเพิ่นว่าขับรถโดยสารเพิ่นว่าแล้วมีคนโดยสารนี่ขึ้นรถมาเพิ่นว่าแล้วก็ขับผ่านทุ่งนาแต่ว่ามีต้นโพธิ์ใหญ่อยู่กลางทุ่งนาเพิ่นว่าค่ะ ละเห็นพระ องค์บักใหญ่อยู่ใต้ต้นโพธิ์เพิ่นว่าแล้วก็มีคนบักหลายคนอยู่หั่นเพิ่นว่า คนอยู่ท้ายรถ ที่คุณพ่อนี่เพิ่นขับนี่ ฮ้องใส่กันกับคนที่ อยู่ใต้ต้นโพธิ์เนาะค่ะถามกันว่า ได้เลขตัวใดว่าซั่น คนอยู่ใต้ต้นโพธิ์บอกว่า ได้เลขล่างว่าซั่นออกแล้วเด้อ74ว่าซั่น บอกว่า เลขล่างออกแล้ว74เพราะว่าทั้งเทิงรถนี่ถามว่าเลขออกตัวใดเนาะค่ะได้เลขตัวใดออกตัวใดเลขนี่ถามเนาะค่ะถามคนอยู่ ใต้ต้นโพ อยู่ใต้ต้นโพตอบมาว่า ออกแล้ว74เลขล่างว่าซั่นฮ้องใส่กันแนวนั้นเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะค่ะ ละคืนต่อมาเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ เพิ่นก็มาฝันอีกเนาะค่ะก่อนที่เพิ่นสิฝันเพิ่นอธิษฐานก่อนเพิ่นว่าอธิษฐานว่าถ้าเลข ที่ผีไหมาเนาะค่ะ944กับ74นี่ถ้าสิออก เพิ่นว่าให้ฝันเด้อเพิ่นว่ามื้อแลงนี่เพิ่นว่าให้ฝันดีเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็มาฝันว่าเพิ่นได้เนื้องัวเนาะค่ะ เนื้อหมูเพิ่นว่าได้บักหลายเพิ่นว่าเตรียมสิเอาไปขายเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะเทิงเลือดพร้อมเพิ่นว่าค่ะใส่ขวดไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าถือว่าฝันดีเพิ่นว่าค่ะคุณพ่อเลยให้แนวทางมาเนาะค่ะ944เลข3ตัววงกลมให้เน้นเนาะค่ะเป็นเลขบนเพิ่นว่าค่ะเลขป้าย เลขที่วัดเนาะค่ะก็คือบ้านเลขที่วัดนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้944เนาะค่ะเพราะว่าเลขตัวนี้ที่คุณพ่อเห็น เต็มสองตาเพิ่นว่าค่ะ74เนาะค่ะให้เน้นลงล่างเพิ่นว่าเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะว่าเลขออกแล้ว74เลขล่างเด้อเขาบอกแนวนี้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้74มาวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ แล้วก็20เนาะค่ะในความฝันนี่คุณพ่อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ซื้อเลข944ไว้20 บาทเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ติด20ไว้นำเป็นจำนวนเงินที่ซื้อเลขเนาะค่ะยานมันมา20กันไว้เพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ